สวัสดีปีใหม่ 2569 Happy New Year 2026 ครับทุกท่าน น้องนิวขออวยพรให้พี่น้องแฟนๆ และ FC ของน้องนิวทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ และขอให้การงานราบรื่น ร่ำๆ รวยๆ ในปีใหม่นี้ อะไรต่างๆ ที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไป โดยปีใหม่ก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม เมื่อคืนนี้ไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนไหมครับผม มาคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม น้องนิวก็ไม่ได้ไปไหนหรอก นอนที่บ้าน นอนเล่นที่บ้านครับผม ฟังเสียงคนเขาเคาท์ดาวน์กันนะครับ เยอะมากเมื่อคืนเนี่ย ครับผม ใครฉลองอะไรบ้าง มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกท่าน น้องนิวขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมากๆ ครับผม ขอบพระคุณทุกๆ การติดตามครับผม ขอบคุณครับ วันแรกของปี 1 มกราคม 2569